ประเทศเชิญค่ะ
ค่ะ ชีวิตประจำวันที่ มีใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันจะ ทำคอนเทนต์นะคะ มีรูปภาพวิดีโอนะคะ สอดแทรกความรู้ลงไปในวิดีโอ โพสต์ลงบนโซเชียลบนแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Instagram ค่ะ โดยดิฉันนะคะจะประชาสัมพันธ์นะคะ ให้เยาวชนนะคะมาเที่ยวงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนนะคะ ซึ่งจะจัดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 9 มีนาคมนะคะ พุทธศักราช 2569 นะคะ ชมฟรีนะคะ 9 วัน 9 คืนนะคะ ภายในงานนะคะจะมีแสงสีเสียง และการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และที่สำคัญนะคะจะมีการตักบาตรทำบุญในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นนสะอาดหมู่8ส่งเสียงหน่อยครับ โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่